นี่คือจุดเริ่มต้นของโครงการนะคะ มะเร็ง ก่อนอื่นออยขออนุญาตถามทุกคนในที่นี้ก่อนเลยนะคะ ว่ามีใครบ้างไหมที่มีญาติหรือว่าคนที่รู้จักเนี่ยเป็นโรคมะเร็ง ขอยกมือได้ไหมคะ เพราะอยากเห็นจริงๆ ลองมองรอบๆสิคะ น่ากลัวมาก เป็นเรื่องที่เห็นกันอย่างนี้ที่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ ว่ามาในที่แบบนี้ไม่ได้ไปโรงพยาบาลหรืออะไร แต่ว่าเจอคนที่ยกมือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเป็นโรคมะเร็ง แล้วมีใครในที่นี้คิดบ้างไหมคะว่าในอนาคตนี่เราจะต้องเป็นมะเร็งแน่ๆเลย มีบ้างไหมคะ เอาจริงๆ เตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้ว มีไหมคะยกมือมองไม่เห็น มีคนยกมือไหม มี เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่อยู่ในความไม่ประมาท แต่สำหรับออยค่ะ เมื่อห้าปีที่แล้วนะคะ ออยได้รับการวินิจฉัยว่าออยเป็นโรคมะเร็งเต้านมระยะที่สอง มะเร็งได้ลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองแล้วด้วยนะคะ ออยก็ไม่เคยคิดหรอกค่ะว่าวันหนึ่งมันจะเป็นเรานะคะ วินาทีที่คุณหมอพูดนะคะว่า คุณเป็นมะเร็ง ถ้าจะเปรียบได้กับงานศิลปะสักชิ้นนะคะ เอาง่ายๆเลยพังค่ะ รู้สึกว่าพังค่ะ ชีวิตอนาคตความฝัน ตอนนั้นนะคะ เรากำลังจะเดินทางไปเรียนต่อปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษนะคะ ในอีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้า แต่ต้องมารู้ค่ะว่าตัวเองเป็นมะเร็ง แล้วก็ต้องรีบรักษาอย่างเร่งด่วน กลับมาบ้านค่ะ คิดค่ะ คิด คิดหาคำตอบ สามสี่ วันนั่งคิดคำถามเดิมๆซ้ำๆนะคะ ทำไมมันต้องเป็นเรา ทำไมเราต้องเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้นะคะ ถามไปถามมาได้คำตอบมานะคะ กลับกลายเป็นว่าคำตอบที่เราได้อะกลายเป็น เราคิดว่าถึงเราจะได้คำตอบอะไรไป มันก็ไม่มีประโยชน์นะ มันไม่ได้สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ได้นะคะ ถึงได้คำตอบอะไรไปว่าชาติที่แล้วเราไปทำอะไรมา เราเคยไป ไม่หายนะคะ เราก็เลยคิดว่าวันนี้ตลกกันเลยนะคะนี่ดราม่าเรื่องมะเร็ง <laughs> ไม่หายค่ะ เราเลยรู้สึกว่าเราตั้งสตินะคะ ใช้เวลาที่เหลืออยู่ที่เรามีอยู่ตอนนี้ ถ้า worst case เรามีเวลาน้อย เราก็ต้องต้องยิ่งใช้เวลาที่เหลืออยู่ตอนนี้นะคะ ให้มันดีที่สุด เพื่อคนที่เรารัก แล้วก็เพื่อตัวเราเองค่ะ จากนั้นนะคะ ออยก็เข้าทำการรักษาค่ะ ด้วยการผ่าตัดนะคะ แล้วก็เริ่มให้คีโมครั้งที่หนึ่ง ออยให้ให้คีโมนะคะ ทั้งหมดหกครั้ง แล้วก็ฉายแสงสิบเก้าครั้ง ครั้งแรกนะคะ จากการที่เราคุยกับตัวเองแล้วว่า ฉันจะเป็นผู้เอ่อเป็นผู้ป่วยมะเร็งนะคะ ที่มีจิตใจเข้มแข็ง แล้วก็ดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดนะคะ ตอนนั้นก็คือเข้มแข็งสดใสมากนะคะ ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เข็มที่สองค่ะ ผมเริ่มร่วงแล้วค่ะ เอฟเฟกต์ของเอ่อ เคมีบำบัดก็ทำให้ผมเริ่มค่อยๆร่วงนะคะ แต่ออยก็ไม่รีรอให้มันร่วงหมดศีรษะนะคะ ให้คุณแม่ค่ะ โกนศีรษะให้นะคะ ช่วงให้คีโมครั้งที่สองเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเป็นช่วงที่เราต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างดีทั้งเรื่องสุขภาพจิต เรื่องของ สุขภาพกาย การเป็นอยู่ต่างๆ อาหารการกินนะคะ กลับกลายเป็นว่า ออยก็ต้องมาเจอเหตุการณ์ที่เหมือนโดนแกล้งค่ะ นี่คือสภาพบ้านนะคะ ตอนช่วงให้เคมีบำบัด บ้านก็ไม่มีจะอยู่นะคะ บ้านน้ำท่วมค่ะ แล้วก็ธุรกิจที่บ้านโรงงานก็น้ำท่วมนะคะ ช่วงเวลาที่เราต้องการกำลังใจหรือต้องการความเสถียรในชีวิตที่สุดกลายเป็นช่วงเวลาที่ มันหาความแน่นอนไม่ได้เลยนะคะ แต่แล้วก็ผ่านมันมาได้ค่ะ ทุกอย่างมันค่อยๆดีขึ้นนะคะ คีโมครั้งที่สาม สี่ ห้า ไปต่อยมวยค่ะ ออกกำลังกาย ใช้ชีวิตของตัวเองในทุกๆวันในแบบที่เรามีความสุขนะคะ ช่วงนั้นช่วงที่แข็งแรงมากนะคะ เทรนเนอร์ที่ ถือเป้าให้เพิ่งรู้ทีหลังว่าเราเป็นมะเร็งเขาก็ตกใจนะคะ และช่วงนี้ล่ะค่ะ ก็เป็นช่วงที่ ทำให้ออย รู้สึกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถึงเราจะเป็นผู้ป่วยมะเร็งนะคะ เราก็เป็นผู้ป่วยมะเร็งที่โชคดีค่ะ ออยเข้าออกโรงพยาบาลนะคะ รักษาตัวเนี่ย ออยได้เจอผู้ป่วยมากมายนะคะ ที่โรงพยาบาลรัฐนะคะ แล้วออยก็เห็นว่าหลายๆคนเนี่ยด้อยโอกาสทางการรักษา บางคนน่าเห็นใจมากนะคะ ร่างกายสุขภาพก็ไม่ค่อยดี แล้วก็ เป็นมะเร็งแล้วบางคนเนี่ย ยังไม่มีเงินรักษา มันก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจ ออยก็เลย เริ่มรู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ ที่เป็นประโยชน์ กับเพื่อนร่วมโรคนะคะ เพราะเราเข้าใจความรู้สึกของเขาเป็นอย่างดี เคมีเข็มที่หกค่ะ ออยเริ่มคิดว่า เวลาที่เหลืออยู่ของออยเนี่ยน่าจะได้ทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น แต่ออยก็ยังไม่แน่ใจนะคะเพราะว่า ออยจะทำได้ดีไหมเพราะว่า ตอนนั้นเราก็ไม่ได้มีอะไรพร้อมเลยนะคะเรื่องเงินเรื่องสุขภาพ ออยก็เลยตัดสินใจลองใช้สิ่งที่ตัวเองถนัดนะคะศักยภาพที่ตัวเองมีอยู่กับตัว ออยจบจากคณะมัณฑนศิลป์นะคะมหาลัยศิลปากร ตัวเองก็ มีความถนัดทางด้านขีดขีดเขียนเขียนนะคะแล้วก็อะไรที่สร้างสรรค์มี connection ก็เลยเริ่มจากตรงนี้แหละค่ะใช้งานศิลปะนะคะเป็นสื่อกลาง ในการต่อยอดระดมเงินทุนแล้วจากนั้นเนี่ยออยก็เปิดแฟนเพจค่ะ ทาง Facebook นะคะที่ชื่อว่า Art for Cancer ค่ะเพื่อขอรับบริจาคผลงานศิลปะนะคะจากศิลปิน ที่เขามีผลงานเก็บไว้อยู่แล้วนะคะหรือคนที่อยากจะทำผลงานใหม่ขึ้นมาก็สามารถบริจาค ให้กับโครงการได้ ต่อจากนั้นเนี่ย หมดเข็มที่หกแล้วนะคะออยก็ทำการฉายแสงค่ะรังสีรักษาสิบเก้าครั้ง ช่วงนั้นเนี่ยก็เอฟเฟกต์ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ ทำกิจกรรมอย่างอื่นไปด้วยในขณะที่รักษาอยู่อะค่ะก็ทำโครงการ Art for Cancer ไปนะคะ แล้วก็เริ่มมีทำเสื้อการกุศลค่ะ ลายที่ออกแบบเป็นลาย ที่เปลี่ยนคำว่ามะเร็งเป็นอะไรที่เชิงบวกนะคะเปลี่ยนจาก cancer เป็น cancer wife เปลี่ยนจาก cancer เป็น cancer cancer ตรงนี้ก็ทำให้คนสนใจมากขึ้นนะคะเปิดช่องทางในการช่วยเหลืออีกอย่างหนึ่ง แล้วก็มีสินค้าการกุศลเพิ่มขึ้นมานะคะเพื่อเหมือนว่าทำให้คนได้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นรายได้จากการขายผลงานศิลปะแล้วก็สินค้าการกุศลของโครงการนะคะ ออยก็เอาไปมอบให้กับศิริราชรามาแล้วก็สถาบันมะเร็งแห่งชาติ ออยได้ตั้ง กองทุนที่ชื่อว่า Art for Cancer อยู่ในสามมูลนิธินี้นะคะ แล้วก็มีคุณหมอที่ดูแลกองทุนแล้วก็จัดสรร นำเงินไปช่วยเหลือผู้ป่วย นะคะตามความเหมาะสมที่คุณหมอพิจารณา หลังจากนั้นนะคะออยทำโครงการมาได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ ก็เริ่มมีสื่อนะคะมีคนให้ความสนใจเริ่มมีคนรู้จักโครงการมากขึ้นนะคะ มีการถ่ายทอดเรื่องราวของออยออกไป แล้วก็มีศิลปินดารานักร้องนะคะช่วยโปรโมทโครงการ ของออยนะคะก็บางคนเนี่ยเรารู้จักบ้างบางคนก็ไม่รู้จักนะคะบางเคสนี่ ไม่รู้ว่าพี่พี่ก๊อฟเป็นต่อนี่เขาเอาไปใส่ได้ยังไงหรือว่าพี่เวียนี่เราไม่รู้จักส่วนตัวแต่ว่าออยเชื่อว่ามีบุคคลเบื้องหลังค่ะที่คิดว่า เขาอยากจะช่วยออยแล้วเขาคิดว่าตรงนี้เขาสามารถช่วยได้ ซึ่งเรารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่มันน่ารักมากนะคะเป็นเรื่องที่ออยประทับใจเหมือนกัน ที่เรามีคนช่วยเหลือเราโดยที่เราไม่ได้ร้องขออะไรนะคะ หลังจาก ทำโครงการไปนะคะ สักพักหนึ่งเนี่ย มันเกิด ออยมานั่งสังเกตดูนะคะว่ามันเกิด ผลกระทบมี social impact อะไรบางอย่างที่น่าสนใจนะคะ โครงการของออยเนี่ย เป็นโครงการที่จริงๆแล้วมันไม่ได้มี อะไรที่มันยุ่งยากซับซ้อนนะคะไม่ได้มีมีความเรียบง่ายของมันแล้วก็ทำด้วยตัว ออยนะคะ คนคนเดียว แต่ เหตุผลอะไรนะคะที่ทำให้คนอยากมีส่วนร่วมกับโครงการ อันนี้เป็น research ที่ออยหาข้อมูลนะคะตอนที่ออย เอ่อ ไปเรียนต่อ Design Management ที่ประเทศอังกฤษนะคะ สิ่งที่ทำให้คนเข้ามาสนับสนุนโครงการอย่างแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องของวัตถุประสงค์ที่ดีค่ะในเรื่องของการนำเงินไปช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะอย่างที่สองก็เป็นเรื่องของการที่ โครงการเนี่ยสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วไปทั้งคนป่วย หรือคนไม่ป่วยนะคะให้มีแรงที่เขาจะต่อสู้กับโรคหรือมีแรงที่เขาจะลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อสังคม อย่างที่สามนะคะเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือของโครงการค่ะโครงการของออยเนี่ย เน้นความโปร่งใสนะคะเงินที่ได้มาได้เอาไปช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะ อย่างสุดท้ายก็คือความสร้างสรรค์นะคะแล้วก็ โครงการมีความน่าดึงดูดเพราะว่าเราใช้ศิลปะและงานสร้างสรรค์เป็นช่องทางนะคะในการสื่อสารด้วยในการถ่ายทอดอะไรออกไปซึ่งตรงนี้เนี่ย มูลนิธิเกี่ยวกับโรคมะเร็งในไทยเนี่ยยังไม่ค่อยมี แล้วมันทำให้เกิดสิ่งนี้ค่ะมันเกิดวงจรที่ออยขอเรียกว่าเป็นวงจรแห่งความสุขและการแบ่งปันนะคะ ซึ่งมี คนสามกลุ่มนะคะที่ได้สามารถเป็นทั้งผู้รับและผู้ให้ในเวลาเดียวกันนะคะ มันมี เคสหนึ่งค่ะ ที่เป็นน้องคนหนึ่งเขา ส่งข้อความมาหาออยทางทางแฟนเพจนะคะ เคสนี้ทำให้ออยรู้สึกว่าออยอยากจะทำโครงการนี้ ต่อไปแล้วออยรู้สึกว่ามาถูกทางแหละในการที่ออยจะใช้ชีวิตต่อไปนะคะ น้องเขาบอกว่าเขาอยากช่วยโครงการอยากช่วยสนับสนุน แล้วเขาก็อยากรู้วิธีโพกผ้านะว่าตอนนั้นออยโพกผ้าไม่ได้ใส่วิกนะคะ แล้วประโยคที่มัน กินใจออยมากนะคะว่า เราเป็นคนที่ทำให้เขาอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปเนี่ย ออยก็เลยรู้สึกว่าอยากจะบอกน้องเขาเหมือนกันนะคะตอบเขาไปว่าน้องก็ทำให้พี่ รู้สึกว่าอยากจะทำโครงการนี้ต่อไปนะคะ จนกว่าวันที่เราจะไม่มีแรงนะคะ อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะนะคะที่เกิดความภาคภูมิใจนะคะระหว่างศิลปิน และคนที่ซื้อผลงานไปนะคะ อันนี้เป็นน้องที่วาดรูปมาค่ะน่ารักมากมันเป็นลายเส้นอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ามันมีความยิ่งใหญ่นะคะ ได้เราได้ปลูกฝังเด็กให้รู้จักการให้นะคะ มีเคสที่ พี่เขาพี่ผู้หญิงสองรูปบนนะคะคุณคุณแม่เขาเสียด้วยโรคมะเร็งค่ะแล้วเขาทุกครั้งเนี่ยที่ครบรอบวันเสียของคุณแม่เขาเขาก็จะมาซื้อผลงานของโครงการเพื่อระลึกถึงคุณแม่นะคะ อันนี้เป็นภาพกิจกรรมของโครงการที่เคยทำมานะคะ มีการจัดนิทรรศการนะคะ อันนี้ก็เป็นบูธคนไทยในงานคนไทยขอมือหน่อยนะคะ แล้วก็มีการร่วมทำโครงการกับ โครงการปลุกพลังเปลี่ยนไทยนะคะ ในการที่ใช้งานศิลปะ แล้วก็ใช้ การทาสีทำสร้างงานขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็เอาไปติดตกแต่งหอผู้ป่วยให้ผู้ป่วยได้มีจิตใจที่ แข็งแรงแล้วก็สดใสขึ้นนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศให้เขา และนี่คือเสื้อการกุศลที่ออยกำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะ ล่าสุด เสื้อเนี่ยความหมายของเสื้อตัวแรกนี่คือ Cancer Gladiator นะคะ อันนี้คือมาจากตัวพี่อูวาสิทธิ์นะคะ มุกดาวิจิตรเป็นนักร้องนำวง Day Tripper นะคะ เขาสื่อสารออกมาจากใจเขาว่าเขาอะเป็นนักสู้มะเร็ง เพราะเขาเนี่ย เป็นมะเร็งมาหลายจุดนะคะ ลุกลามไปหลายที่ Stand by your side เป็นคำที่ออกมาจากใจของคนที่ยืนอยู่เคียงข้างผู้ป่วยโรคมะเร็งค่ะ นะคะ เขาตั้งใจตั้งแต่แรกที่รู้ว่าแฟนเขาเป็นมะเร็งนะคะ บอกว่าเขาจะยืนอยู่เคียงข้าง ฮัลโหล พี่อูมาหรือเปล่า กำลังจะบอกค่ะว่า โอ้ยจะดราม่าเลยไม่ดราม่าใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ดราม่านะคะ เป็นมะเร็งไม่ต้องดราม่า วันนี้นะคะ จริงๆแล้วเป็นวันที่ส่งพี่อูขึ้นสวรรค์ พี่อูไม่อยู่กับเราแล้วนะคะ ก็ เสื้อ Cancer Gladiator ตัวนี้ก็จะให้เป็นถ้อยคำส่งกำลังใจในฐานะนักสู้มะเร็งต่อไปนะคะ เป็นตัวแทนของพี่อู เราขอให้ทุกคนในที่นี้วันนี้ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงพี่อูนะคะ เราให้ส่งพี่อูไปขึ้นสวรรค์และไปในที่ที่ดีนะคะ ส่วนออยก็จะทำหน้าที่ ถ่ายทอดเรื่องราวของเขาเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยต่อไปนะคะ อันนี้คือความมุ่งหวังของโครงการในอนาคตนะคะ ตอนนี้เรา support ทางด้านทั้ง ร่างกายนะคะ ในเรื่องของการให้ทุนทรัพย์ในการรักษา แล้วก็ในเรื่องของจิตใจนะคะ ให้กับผู้ป่วย อนาคตเรามองค่ะว่าเราอาจจะเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่สามารถ แก้ไขปัญหาสังคมอื่นๆได้ โดยได้รับการร่วมมือจากหลายๆ อาจจะมี partner หรือการ co กันทำประโยชน์ร่วมกันนะคะ แล้วก็อาจจะมี Product และ Service เนี่ยที่เสริมเข้ามาในการหารายได้กลับเข้าองค์กรนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ จริงๆแล้ว ออยก็ต้องขอบคุณนะคะ มะเร็งที่ทำให้ออยได้มีโอกาสทำโครงการ Art for Cancer นี้ขึ้นมานะคะ หลังจากที่ออยได้ทำโครงการเนี่ย และการที่ออยได้เป็นโรคมะเร็งเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงมุมมองในชีวิตออย หลายๆอย่างนะคะ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของศิลปะค่ะ เมื่อก่อนออยมองศิลปะนะคะ เป็นเรื่องของความงาม สุนทรียะ หรือเป็นเรื่องของการถ่ายทอดอารมณ์นะคะ ของศิลปินออกมา แต่ตอนนี้มุมมองของศิลปะของออยเนี่ย มันมากกว่านั้น มันมีคุณค่ากว่านั้นค่ะ มันสามารถให้ชีวิตคน มันสามารถจรรโลงจิตใจ นะคะ แล้วถ้าเราไปใช้ได้ได้ถูกที่ถูกทางได้ประโยชน์มัน มันก็จะเป็นอะไรที่เกิดประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ได้มากนะคะ อย่างที่สอง มุมมองของออยในเรื่องของการที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างนะคะ เพื่อสังคมหรือเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง เมื่อก่อนออยคิดว่ามันต้องพร้อมนะคะ ต้องมีเงิน เราต้องมีอะไรมากมายในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันดี สำหรับออยออยเริ่มจากการที่เราไม่มีไม่ได้มีทุนทรัพย์มากมายด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องเก็บไว้รักษาตัวเราเนาะงั้นเราคงไม่มีแรงทำอะไร ไม่มีทุนทรัพย์ร่างกายก็ไม่พร้อมนะคะแล้วก็สิ่งที่ทำอยู่ไม่เคยทำ แต่ออยก็ใช้แรงบันดาลใจและความตั้งใจค่ะเป็นตัวขับเคลื่อน ค่อยๆทำไปค่ะ มันมีทางของมันเองนะคะ และอย่างสุดท้ายค่ะ มันได้เปลี่ยนมุมมองในการมองโรคและมองโลกของออยอะค่ะ บางทีการที่เราเป็นโรคหรือเราเจออะไรที่เราไม่คาดหวังในชีวิตเนี่ย จริงๆมันก็ไม่ได้มีทางที่มันแค่แย่เสมอไปนะคะ บางทีมันกำลังอาจจะมาบอกอะไรเราหรือมาทำให้เราได้เห็นอะไรบางอย่างที่เรา ไม่เคยเห็นมาก่อน สำหรับออยได้เห็นโอกาส โอกาสในการที่ออยจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ของออยเนี่ย ให้มันคุ้มค่าที่สุด เราก็อยากจะลองให้ทุกคนกลับไปลอง คิดดูนะคะว่า ถ้าวันหนึ่งเนี่ยคุณพบว่าตัวเองเป็นโรคร้ายหรือคุณเจออะไรในชีวิตที่มันแย่มากๆเนี่ย แทนที่คุณจะตั้งคำถามว่า ทำไมทำไมมันต้องเป็นเรานะคะทำไมทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับเรา ลองเปลี่ยนคำถามไหมคะว่า คุณจะใช้ ทรัพยากรที่มันมีค่าที่ที่สุดของคุณตอนเนี้ยก็คือเวลาในชีวิตของคุณเนี่ยที่มันลดลงทุกวันไม่ต้องป่วยเป็นโรคก็ได้นะคะ คุณจะใช้เวลาตรงเนี้ยที่เหลืออยู่ในชีวิต ยังไง แล้วก็เพื่ออะไรคะเป็นคำถามที่ ต้องได้คำตอบ โดยเร็ววันนะคะขอบคุณค่ะ